สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับ การทำลาบมาม่านะครับ อันดับแรกเราก็ต้องลวกเส้นนะครับ ลวกปลาหมึกนะครับ ลวกหมูนะครับ อยากจะใส่เนื้ออะไรก็ใส่ไปนะครับ ลวกพอประมาณนะครับ ไม่ให้หมูแข็งหรือปลาหมึกสุกจนเกินไปนะครับ จากนั้นก็ใส่ผงนะครับมาม่า ผงมาม่าสมมุติมาม่าสี่ห่อเราใส่ผงมาม่าแค่ซองกับอีกนิดนึงนะครับ ส่วนผงที่เป็นน้ำพริกเผาเราใส่หมดเลยนะครับ เพื่อเพิ่มความนัวครับเมื่อใส่เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เราตามด้วยมะนาวนะครับ มะนาวนี่บีบลงไปครับนะครับ บีบลงไป มะนาวตอนนี้แพงครับ ลูกละสิบบาทนะครับ จากนั้นเราเอาหัวหอมนะครับ ใส่ลงไป เอาพริกใส่ลงไปครับ พริกสดนะครับ ใส่เพื่อเพิ่มความหอมนะครับ เสร็จแล้วคนนะครับ นี่ให้เข้ากันครับ สังเกตครับ สีสันเริ่มมานะครับ นี่คนให้เข้ากันนะครับจากนั้นเอาข้าวคั่วนะครับ ใส่ไป ไม่ต้องใส่มากเกินนะครับ ถ้าใส่มากเดี๋ยวมันจะแห้งนะครับ จากนั้นใช้พริกป่นที่เราคั่วเองนะครับ นี่ใส่ลงไป น้ำปลานะครับ ใส่พอประมาณครับ เพราะว่าผงของมาม่ามันมีรสอยู่แล้วนะครับ ใส่น้ำตาลนะครับ ใครชอบหวานใส่เยอะหน่อย ใครไม่ชอบก็ใส่นิดเดียวนะครับ ผงนัวนะครับ จากนั้นคนให้เข้ากันครับ นี่นี่ครับ คนให้เข้ากันนะครับ ถ้าเกิดว่าคนไม่เข้ากันนะครับ ตรงจุดที่มันเป็นเครื่องมันจะเปรี้ยวนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ผักชีลงไปครับ นี่ครับคนให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวลองชิมสิ รสชาติเป็นยังไงบ้าง ให้ตากล้องลองชิมดูครับ นี่เป็นไงครับโอเค ตากล้องบอกเพิ่มมะนาวอีกนิดนึงนะครับ เพิ่มมะนาว เมื่อเพิ่มมะนาวแล้วนะครับ เราก็เพิ่มน้ำปลาไปอีกนิดนึง นี่ครับ นี่คนให้เข้ากันครับ เอาละใส่พริก เพิ่มไปอีกนิดนึง เพราะว่าชอบทานเผ็ดกันนะครับ ขยำให้เข้ากันแบบนี้ครับ นี่นะครับ จากนั้นเราเริ่มมาตักใส่จานนะครับ เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟกันนะครับ ตักใส่จาน สีสันเริ่มมาครับ สีสันเริ่มมาปึ๊บ นี่ เห็นไหมครับ เห็นปลาหมึกไหม นี่ ตัวใหญ่ๆ ชิ้นใหญ่ๆเลยครับ จากนั้นเอาผักนะครับใส่ไป มีพริก มีถั่วฝักยาวนะครับ มีกระเทียมครับ นี่ เสิร์ฟ